สวัสดีครับ ติ๊กเจ็ดรายงาน อี พี สามม่อนตินตกและพักกินข้าว ติ๊กเจ็ดได้ทำการขึ้นม่อนตินตกมาและทะเลิดหินไปนิดนึงนะครับ ต้องขออ้างว่ายางมันแข็งจริงๆนะครับ มันก็เด้งนิดนึงมันก็ลอยเลยนะครับ ติ๊กเจ็ดก็เบ้านะครับ
คนบ่มีกำกึด คนคึดคนเขียม คนบ่ฮู้คันบ่ฮู้เดียม มีนักบ่เขียมคนเงา
ช็อตนี้ก็ล้มแบบเงาๆนะครับ
คนหน้าเงา
รองเท้าไปเกี่ยวโดนพักเท้านำพาให้เป๋ไปทางขวาแล้วก็เหยียบว่าว
ผู้ปัน
ที่พักกินข้าวดีกว่าปลายใจ
ไป ป่า ไปปะ
ณจุดนี้ติ๊กเจ็ดก็ได้ทำการปล่อยลมยางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพลง เป่า ปี
ต่อไปก็ไม่มีก้นแล้วนะครับขี่สบายๆสไตล์ติ๊กเจ็ด
ปากปอปูดปอ เป่าเสือเป่าเงา สาวน้อยใส่เสื้อสีแสดใส่สิ้นสีส้ม ใส่สายสร้อยสามสิบสองเส้น ใส่เสื้อใส่เงา มีสาวหน้าเงา ตกโตตีนตัง ตกโตแปลว่าตุ๊กแกนะครับ มันปีนต้นตาล เพื่อที่จะทำขึ้นไปทำรัง ออกลูกออกหลานสร้างครอบครัวนะครับ พอดีต้นตาลที่มันปีนไปเป็นต้นตาลยอดด้วน ก็เลยทะเลิดตกต้นตาลลงมา ตกโต ตีนตัง ตกต้นตาลตาย ตองแต่ต้ม เป็นตกโตเงา ฮักสาวจีบเช้าจีบเย็น สาวบอกว่าเหม็นขี้หน้า น้อยใจกินยาเบื่อหมาตาย ฮักเสอะฮักเงา สมน้ำหน้าเงา เนี่ยการบ่พักบ่ยั้ง เห็นสตังละงอมใส่งอมใส่ เลยเป็นโรคตับโรคไตดิ้นตาย งกเสอะงกเงา
ลูกค้าขอเพลงที่เจ้า
ชอบเขียนชอบเขียนชอบอ่าน ตะบี้ตะบันเรียนกันจังเลยเพื่อนฝูงก็จบกันไปหมดละ ชอบเรียนชอบเขียนชอบอ่าน
ขึ้นม่อนหินลอยมาก็เจอสวแวะสหาเห็ดอีกแล้วนะครับผม
กะโหลกบาน สติเฟื่อง ประสาทกิน บ่ฮู้เรื่อง สมน้ำหน้าเงา
ถึงม่อนแปดเลนแล้ว ติ๊กเจดได้ทำการขี่ขึ้นม่อนแปดเลนตามเชฟเดน
ชอบจ่ายชอบเลี้ยงคนดัง มีสตังค์ก็ใส่ซองแจกพรรคพวก โดนจวกลับหลังดิ้นตาย สมน้ำหน้าเงา แจกเสือแจกเงา ชอบด่าชอบว่าคนอื่น ด่ากันจัง ยิ่งด่ายิ่งจน ไม่รู้จะด่ากันไปทำไม ชอบด่าชอบว่าคนอื่น เลยต้องกินลูกปืนลูกซอง อวดหูอวดลวกเลยมอง สมน้ำหน้าเงา ด่าเสอะด่าเงา คนบ่มีกำกึด คนคึดคนเขียม คนบ่ฮู้คักบ่ฮู้เดียง มีนักบ่เขียมคนเงา
ติ๊กเจดจบการรายงาน